สิ่งที่ Free Fire และ Squid Game มีเหมือนกัน อย่างที่เราทราบกันดีตอนนี้ Free Fire จะ collab กับ Squid Game อย่างเป็นทางการแล้ว แถมชุดโกโกวายังเป็นชุดฟรีอีกด้วย เมามินมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งการจับคู่ collab ที่ดีมาก เพราะทั้งสองมีเนื้อเรื่องที่คล้ายกัน โดนจับไปที่เกาะร้างไร้ผู้คนเพื่อทำการอะไรบางอย่างเหมือนกัน Squid Game ต้องเอาตัวรอดออกไปให้ได้ เพื่อจะได้เป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลกลับไปอย่างมหาศาล ในขณะที่ Free Fire จะต้องอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย เพื่อเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็โดนจับไปโคลนนิ่งต่ออีกที ทั้งสองการแข่งขันเป็นสิ่งที่ตอบสนองและเพื่อสร้างความสนุกของเหล่าคนรวยเหมือนกัน ของ Squid Game ก็เป็นเหล่า วี ไอ พี ที่มองคนเป็นแค่ม้าแข่ง ส่วน Free Fire ก็เป็น Horizon ที่มองคนเป็นแค่หนูทดลอง
ผลิตภัณฑ์หมายเลขสามสี่สี่
สำหรับการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมเพื่อให้ได้สุดยอดนักรบมา ถ้าเพื่อนๆถูกจับไปที่เกาะร้าง เพื่อนๆจะลงแข่งเกมไหนมากกว่ากัน มาเม้นบอกกันหน่อย อย่าลืมแวะไปดู Squid Game ภาค สาม เวอร์ชันจีนแดงที่เมาส์มินเป็นคนทำในบ้านแดงด้วยนะคะ แล้วก็แวะไปตามของสะสมจากเรื่อง Squid Game ตรงตะกร้าได้นะ